สวัสดีจ้าท่านผู้ชม เบิ่งฝนดูล่ะ ตก 3 เดือนกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ยายนวลบ่อยากพากย์ จืนจื้อไปเบิดแล้ว มื้อนี้ยายนวลว่าสิไปเก็บบักถั่วนี่พี่น้อง ดู บักถั่วยายนวล ฝนก็ตกห่ำดกดกยังว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหอมเปรย์ หอมเปรย์แบบนี้มันสิแผ่เด้พี่น้อง แผ่แตกกอ บ่ได้แตก แตกอยู่เม็ดก็แตก แต่ว่าเพิ่นสิเป็นแตกกอแม่นจ้ะทุกคน กอหนึ่งเพิ่นก็สิแผ่ออกหลายๆ กอ ก็จะบ่มีต้นเดียวเด้พี่น้อง ก็สิมีแผ่ออกแตกออก อันนี้เพิ่นแผ่ได้สองทางเนาะจ้ะทุกคน ทางเม็ดเพิ่นกับทางกอเพิ่นเนาะจ้ะทุกคน โอ้ย นายหลาย นายหลาย บ่อยากพากย์พี่น้องเอ้ย ฝนตก ตกโดนหลายก็เซ็งเนาะพี่น้องเนาะ ก็รู้สึกเบื่อๆ อยู่เด้ ยายนวลก็ถางป่าตัดหญ้าเมื่อวานนี่ ว่าสิหว่านในผัก ปลูกหอมบัว ปลูกกระเทียมว่าซั่นพี่น้อง แต่ก็บ่ทันฮอดเดือนคักดอก เดือนเพิ่นก็สิประมาณเดือนพฤศจิกาเนาะจ้ะเนาะ ที่จะใกล้จะเข้าหน้าหนาวก็สิปลูกผักกันจ้ะทุกคน ต้นหมากอื้อยายนวลนี่นี่ หยิบมาได้ห้าหกหน่วยก็ไปฝากอ้ายสองหน่วยเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้อง ตกคักตกแน่ให้ โอ้ย ธรรมชาติเนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด เซ็งก็ต้องอดสาคือว่านี่ เบียร์เซ็งก็ต้องอดสา มันอ้อยคั้นน้ำเด้อพี่น้อง สูงคักเนาะ ป๊าด ยายนวลก็บ่คิดว่าอ้อยคั้นน้ำสิสูงปานนี้แล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าในกล้องก็บ่สูงคักเด้ แต่เบิ่งตัวจริงแล้วสูงคักพี่น้อง 3 เมตรกว่า บ่แม่น 3 เมตรกว่านะ หนึ่ง สอง สาม 4 เมตรกว่าแล้วพี่น้อง ความสูงของเพิ่น อ้อยคั้นน้ำ ป่าใหญ่ก็อยู่หัวไฮ่นี่พี่น้อง ฝนตกบ่ได้พาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อ้อยคั้นน้ำ สวนยายนวลก็ปลูกทุกอย่างที่ชอบเลยพี่น้อง ชอบแนวใดก็ปลูกแนวนั้นเนาะ แนวใดบ่มักเฮาก็บ่ได้หามาปลูก แนวใดมักเฮาก็หามาปลูกจ้ะทุกคน นี่ก็ขิง ปลูกใส่กระถาง แต่ปลูกหยังก็ลำบากแต่หอยล่ะพี่น้องเอ้ย ไปกินฮอดหมากถั่ว กินฮอดบักหุ่ง เพิ่นไต่ขึ้นไปต้นสูงปานใดก็ไต่ขึ้นไปได้ หอยเพิ่นก็ได้ จะมันเก่งให้ บรรยากาศในสวนยายนวลพี่น้อง ยายนวลก็นอนอยู่สวนนี่ล่ะ มันฟืนยายนวลด้วยล่ะ มีเตาแก๊ส เตาแก๊สน้อยสอง เวลาฉุกเฉินเนาะพี่น้องเนาะ เวลาบ่ฉุกเฉินเฮาก็ดังไฟ นี่ฟืนยายนวลบ่ทันได้เก็บอยู่ สิเก็บไปกองไว้ นี่แหละพี่น้อง เฮือนยายนวล หม่องยายนวลอยู่จ้ะทุกคน จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดก็บ่แล้ว เฮ็ดก็พอได้นอนเนาะ อยู่สวนเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปอยู่ในบ้านนำเพิ่น เฮาก็เฮ็ดเท่าที่เฮามีล่ะ เฮือนหม่องอยู่หม่องเซาก็ได้ จะหานี่ล่ะพี่น้อง หม่องนี้ยายนวลก็นอน นี่ ทางเทิงนั่นก็ลูกชายนอนเนาะ อุ้ย ตกคักตกแน่ บ่อยากพากนะพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ลำบาก นางหวานเจ้าหนาวบ่นางหวาน ฮะ นอนขดจ้องง่องนี่แท้หวานเจ้า หวานใจยายนวล พอได้เว้านำอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่ล่ะอยู่สวน <laughs> มีหมามีแมวเป็นหมู่ล่ะพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งไปไสบุนี่ โอ้ย เอิ้นหาจนปากฉีกเนาะ ว่ามันเจ้าไปอยู่ไส เห็นแต่นางหวาน ป๊าด เจ้าคือนอนหลับคักแน่แท้ ข้อยละเอิ้นหาเจ้าว่ามันเจ้าแล่นนำก้นคนหายไปอีกแล้ว มันไปแฮงบ่รู้จักมา นางหวานนอนอยู่นี่เด้อน่ะ นางหวาน หวาน นี่ล่ะพี่น้อง มีสองโตพอได้เว้านำ น้องสาวว่าเพิ่นเห่าคัก เพิ่นเห่าเพิ่นฮ้องอยู่เฮือนพี่น้อง จักฮ้องอีหยังแต่ละมื้อแต่ละคืน ยามคืนฮ้องดีดี อีนางดำเพิ่นน่ะนะ น้องสาวเลยบ่ได้หลับได้นอน เขาก็เลยเอามาให้เลี้ยง บัดนี้โดนๆมาหากันเทื่อนึง เพิ่นกอดกันว่าซั่น เออ ยายนวลมัก ยายนวลก็บ่กอดเด้อ หมาก็ได้ บ่จับบ่บาย ฮักอยู่แต่ว่าบ่ไปจับพี่น้อง จับก็ต้องล้างมือเนาะ แม่นบ่ดำ บ่ดำ ยายนางมานี่หอมกันกอดกันล่ะ อ้อมอ้อมอยู่ ยายนวลก็ฮักพวกเจ้าอยู่ดอก แต่ว่ายายนวลบ่อยากจับเนาะ อยู่ไผอยู่มัน แม่นบ่ดำ ฮะ อิหยังกัด นางหวาน หมาพันธุ์นี้ก็ขนหน่อย ชอบหนาวพี่น้อง ยายนวลก็เอาข้าวโพดไว้เอาแนว อ่อนดี เหนียว โอ้ อ่อนลงแล้วพี่น้อง โอ้ กล้วยหอมทองยายนวลกำลังสุก สงสัยสิสุกแล้วเนาะ โอ้ พ่อบ้านเพิ่นบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ สิได้บอกเขาอยู่ ยายนวลพาชมต้นบักฮุ่งต้นนี้เหิม เหิมหลายหลายพี่น้อง มึงยายนวลสิซูมให้เบิ่ง เนี่ย ดกดก มึงยายนวลค้ำไว้สองตอนเลยเด้นี่ ค้ำต้นเพิ่นไว้สองตอนเลย ทั้งเทิงกับทั้งใต้ เหิมแล้วก็กรอบ แล้วก็สีงามพี่น้อง สีเพิ่นสีแบบว่าเหิมซ้อนๆหน่อย เพิ่นสิออกสีส้มๆงามๆ บักฮุ่งต้นนี่พี่น้อง นะ กรอบดี หน่วยเพิ่นดูล่ะ กินสุกก็หวานพี่น้อง แต่ในเพิ่นอืดอืด ยายนวลแฮ่งย้านสูญพันธุ์อยู่ พยายามเอาในเพิ่นไว้อยู่ เพิ่นก็บ่ค่อยจะมีในเนาะจ้ะเนาะ ในเพิ่นก็สิบ่ค่อยมีอะ แต่ละหน่วย ฝนก็ตก สิพาพี่น้องไปชมถั่วนี่ ถั่วนี่พี่น้อง ถั่วยายนวลนี่ ถั่วเด้ ดกดกบักถั่วยายนวลก็ได้ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ ยายนวลซูมให้เบิ่ง นี่หมากถั่ว หมากหุ่งก็มีหลายต้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้นนี้เป็นพิเศษเลยนี่ หน่วยดกๆ นี่ นะ เวลาเพิ่นสุกก็สีเพิ่นก็ดีดีเด้ สีออกส้มๆ นะพี่น้อง ซ้อนหน่อยๆ หมากถั่วยายนวลก็ได้ ยายนวลก็ปลูกทุกอย่างที่ชอบเลยจ้ะทุกคน บรรยากาศในสวนนะจ๊ะเนาะ ฝนตกริน โอ้ย เซาตกในถอยยายนวลสิได้ปลูกหอม ปลูกลงกับเปียพี่น้อง อันนี้ก็ผักกะแยงบ้านพี่น้อง ผักกะแยงบ้าน อันนี้ก็สามล้อยายนวล พอได้ขี่ไปหาถ่ายคลิปเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ต้นตะกบพี่น้อง ยายนวลมัก ยายนวลก็สิหามาปลูกนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้า สวัสดี